เจ้าไปเอามาเนี่ได้อันนี้เฮ็ดไอ้ได้เอาน้องน้องคัวไปกออารเมื่อคืนนี่บอ่นได้มานี่ยโตพีหลังคนเอิอน้นโตยังอันนี้เบิง่บงอยูอ่หั่นโตอยังโอ้โตพังพอนเนะ<ด>าะวันอ้นเนาะอัะอะนที่มันสูก้กับงูเห<ด>่าเนาะเดี๋ยวว่าเอิ้นอีกอย่างนึงก็เห็นโมเมนต์บ่เห็นเนาะแม่นนเเห็นนเหบิ่งอยู่หั่น Bên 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 đấy, ông không bao? Mưa. Thao gặp đại kiện. Mình chúc nọ, chúc bưng bưng nào Thấy. năm phần ma con thì nào ấy. Bưng bưng san lao con, nong ấy. quá to โอ้เบิ้งๆๆหันพี่น้องเลยอันนี้บ่อเฮือนเจ้าน่ะใส่ๆๆเนาะออันนี้บ่อลูกๆเนาะโอ้ยสบายดีล่ะสบายอ่าสบายดีเนาะโอ้ยผมน้อยกับคู้ความแท้อ๋อผู้ชายเนาะหมอน้อยนี่เนาะเนาะไปหาเนาะไหมไปเศร้าผู้ไปแต่จักมงไปแต่หามง ไก่ว่าไปไก่ว่าดยหอดสิบเอ็ดมงเมื่อเมื่อไปคายอกีกบ่ได้กินข้าวบ่ไ,ได้กินน้ำอยากได้เง,นงินมาซื้อข้าวให้ลูกโดยเนาะเพือ่อบัตรคอดนี่ไพ่สิบไปหาสะบัดนี่คือบุมีไพ่ฮาเอ้ยในเฮาอุกใจดูกรรมเจือลูกยังกินยังบ่มีปัตรดูกรรมในลูกบัตสี่กินมุดกั๊บยังบัตรนี้เนาะ ผัวไปใช่ไรแสบผัวเจ้าไปเห็ดโลเขาโลมันเขาแล้วมันี่อ่าเหยียบนี่มันลุลงนี่เห็ดนี้ใด้ไอ้นี่พี่น้องไงโอ้โหเฮาหมูวานนี่เฮาล่มอยู่พนเฮานี่เฮาล่มอยู่ใสนี่เฮาฉลุนกอยู่นี่ไม่หมดแล้วนี่เฮาโอ๊ยเฮาฉลุนนี่บอกออกไงยะเฮาย่านเจ้า ย่นเจ้ามันสิโลมลงหันเฮาสลุอันบ่งเปืมดมนี่เออมันอเจ้าโลมลงไปนี่โดยอ้ายอันรายเด้พี่น้องเอ้ยเฮาจเนาะท้องใสซ้ํา พี่นอ้องเลยหาบมาแต่ปุ like oh mm ๊บเราเดินทางมาพี okay. ่น้องเลยเห็นหิวเพิ่งเซิงเพิ่งเซิงมากมีหย่างเกาะนี่เป็นเพ่นอะโมเ็นต์เห็นบอ๋อะตัวพี่น้องเลยเอเนาะกระนั้นสิหาไปขายอยู่ไชขายอยู่บนดงนี่โอ้พี่น้องเลย Bỏ thuật đơn để thoảng bọc? Được Tại chất đơn là gì? Chất đơn Chất đơn là gì? Được cả bà bào... tuôn, bà tuôn khuẩn À, tuôn khuẩn phải sám phát vô? Được à. Thao hay nói với cô ấy sư nhắn có chào sư nhân Sư xí. mẹ ưng Ờ, à, sư sáu à, Mẹ ưng เนาะกอนนังนสีหับน้อไม่น้อยยังไปขายเน้อขายเชือกเอ้าตัวพี่น้องมัยังมีอยู่เนาะอน้อไม้ไรนาะอย่งนี้มีเดือนนี้ใช่ใช่ใช่ชะโรคมากมากบ้างเบางก่อนเดี๋ยวเขาถามแน่พี่น้องเลยเนาะห้อนซ้ำมาอนีพูดพี่น้องเลยอันเออทักทายสบายดีเด้อเนาะบุตรสุขสุขคนแมงลูกก้อนสบายดีเด้อเนาะเจ้าไปเอามาได้เลยอันนี้ เฮ็ดในได้เอาน้องน้องครัวไปการเมื่อคืนนี okay. ่บอคนได้มากนี่ตัวผีรองคนเอิญโตยังอ้นี้บังยูหันจัวอยังโอ้ตัทางพอนเนาะเอิญเนาะอันที่มันสู่กับงูเห่าเนาะเดี๋ยวว่าเอิญอย่างหนึ่งเห็นโมเมนต์บอกเห็นเนาะบังยูหัน ເພິ່ນไปເຮັດອີ່ໃດເອนາ่ີ່ເ่ິ່ນອະໄດ້ອະໄດ້ຖືກໆໂຕໄປຖືກແຮວຖືກໃສ່ແຮວເອົາອ່າໂຕພີ່ນ້ອງໂຕບັກໃຫຍ່ເນາະກຳລັງສິຫິວໄປຂາຍພີ່ນ້ອງກະເอື່ອເລກເຂົขາແລງນนຳເນາະອັນນີ້ຂອງເຈົ້າເອງບໍນຫນອນມຂົຍັງດເກ <ś led> พี่น้องไงนะ้อทักทายสบายดี<า>ตอนเช้าวันนี้กาทางบัจจัน์กำลังสิเข่าไปบ้านของน้องอ่อนเพิ่นเนาะม,มาแต่พบพ่อสองเอื้อยเพิ่นกำลังเดินกำลังสิไปคายบ่สพี่น้องเลยนาอโมไซคกุ๊บไซห้อยแทะโมมีบอกขอโทษเดิเจ้าลูกจ้าคนเด้า้าครับลูกสามคน สี่ในท้องนี้พี่น้องเลยเนาะเฮือนจะอยู่มุงไหนอยู่อยู่เฮือนแม่เข็ดนาอ๋ออยู่ใกล้กันก็เฮือนแม่น้องเข็ดหน้าฮะเอาก,ก็ไปก็ไปไปกะะัญญาเด้เอาเจ็บยางกบได้ไปให้ให้ไปหาอันนี้เจ้าเองบอกทองใส่ยังไปหาอยู่เจ้ากันไปค้นกับเขาครับอันออน้อง<ะ>อ่อนเพื่อนกาไป เอพี่น้องเลยไปตลอดกับแม่คอนมือนี้กับเฮาไฮเฮาเฮาเฮาสชุกเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮากัเฮาสชุกใช่ไหมแบบแบบไรแบบไรมันแบบมันลมเพื่อนหนึ่งบล่รลมปองเฮาสชุกลุบลงไปเลยเฮาไฮแม่คอนไปไปยามเฮา คืนอยู่กรรมก็บ well, ่มีโอ้ยังบ yeah, uh ่ได้ไปเฮือนเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ใกล้ๆกันกับเฮือนน้องเขียหาเพิ่นเนาะแม่นบ่ชมกันออเอันเดี๋ยวสิมาถามือซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่างหลายก็เมื่อยเนาะเออนงโอ้ยพี่น้องเอ้ยอี่เออตะกูทงพุ่นเนาะตะกูทงพุ่นเนาะนงยากอันนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งย่เบิ่งย่ เดี๋ยวสิถามชื่อนี่เอ่อเพื่อนจะไปเอาไปขายเน่ยได้หน่พี่น้องเลยยังเพื่อนยังไม่ได้เน่าได้อย่างน่ะว่าเนะเาะได้คืนได้เหอได้คืนนี่พี่น้องเลยขอโทษเด้วยเจ้าสิขายตัวเทไรน,นี่ขเขาอยากได้เซนหนึ่งเซนหนึ่งออเ,อเอาไปเฮ็ดที่ได้กินนี่น อ่ะี่คั่วมันคั่วเผาสุคั่วเผาแล้วก็เอาไปแกงบ่แกงกิ้งปิ้งก็ได้ปิ้งแกงได้เบิดเนาะโอ้ยสัปพี่น้องเลยเอาเดี๋ยววันจันทร์ซื้อซอยได้กันเด้ออันนี้พี่น้องเลยแสนหนึ่งบ่มันโมเมนต์ของเล่าพิ่นฝากมาขายเนาะอยากได้ปิ้งนัวจะ แบบว่าเพื่อนเจ้าขายได้ไปซืได้เพื่อนสีแบงให้เจ้าอยู่บ้เออเฮ้เฮเยเฮ้ด้ยเฮ้ยเเฮ้ยเ้ยเขายเน้น้ยเ้เยเฮ้ยเงเ้ยเฮ้ยเฮ้้กินยเ้เลยี้้เเยเน้อันนี้เด้อยไเเ้อเ้อ เป็นยังเป็นเป็นนี่ได้มันเจ็บท้องบ่เมื่อยข้าวก็ไม่ได้กินมันจุกได้เนาะจุกท้องบ่เบิ่งบริหาแนวกินให้เล่าบิ่งก่รให้หน้องเลยมีขนมบ่เนาะบริก่อนเด้อหัวเรายังบม่ได้กินเข่าอยู่บ่ิษัทเอาเอานี่ขนมเอาพากันพากันปั่นกันกินยังพอยังบม่ได้กินเข่าเนาะทางพี่เพิ่นก็กำลังสิไปใช้อันนี้แม่ ระวังหลุดเด้อย่างไก่ทางนี้เด้อร่างสิไปหาอยู่หากินร่างไปหายู่หากินเออเอาเอาเอาเป็นไปแหละทางนั้นพี่น้องนเฮาเฮาหยับอกเาเดนี่แทม่ใหเอาไปชว์ไปกหาไปนเงิน หมอให้จะไปซ่องเบิ่งลูกเจ้านี่บ่เจ้ายังบ่เคยซ่องเบิ่งบ่ซั่นยังบ่ฮู้ซ้ําว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายโดนบ่มีเงินเงินฮ็เฮือนเนอยู่กรรมแล้วบ่มีอยากชื่อก็ไปชื่อระบัตรอสิกันสิเฮ็ดมุ่งกันว่าอยู่กรรมก็บ่มีซเนอยู่กรรมก็บ่มีหมดล เจ้าเชื่อเจ้าไปบัาเงืเฮือนเอายางกระไดเนี่กระเพิ่นตกเนี่นะนี่เลยนี่กระเพ่นตกเนาะเอ้านี่เดี๋ยวมื้อนี้บ่ต้องยางไปขายเด้อเดี๋ยวสิซื้อซอยแล้วกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเมื่อทรงอยู่เฮือนอยู่มงไดเฮือนเจ้าอยู่เข้ามงนั้นบ่เดี๋ยวพาเมื่อเบิ่งเฮือนนี่เด้อสักหน่อยเด้ออันนี้ก็เฮือนใกล้กันบ่เจ้าคันนี่เฮือนอาัานีอ ข้าวเบล่ี่ชื่อให้เปาหนึ่งชอบนึงนี่ค่ะได้กินได้เข่าน้ำเพลินชอบนึงเนาะมานี้เดี๋ยวชีซื้อตรวนี้ซอยจุกบอกมันมันเป็นนี่เยมันเจ็บโอ้ยโมเมนต์สีคลอดด้วย่จักู่อจัจะว่ามันเก้าเดือนด้วย่จักเลยไปชอกับกูมอว่าได้ไปชอปเราเจ็บเป่นยองไงเราจุกได้มัน จักไดจุกบ่ได้กินข้าวจักไดท้องลูกเต้าอยู่ในเนาะยังองเดือนเพิ่นเนาะอยากกินข้าวย่านเนาะย่านช่วยขายน้ไม้ย่านบ่ทันหมหมไแล้วเนาะย่านหมู่ขายก่อนเออย่านหมู่ขายก่อนมาซอันเจ้านั่นมามนับเบิ่งอยู่มันจักเบิดเท่าใดนี่พี่น้องเอ้ยให้เอื้อยเพิ่นนั่งอยู่หั่นก่อนเนาะ ทองหมักของของเจ้าเนี่ยฮะของเจ้าเนาะของอันอันเอื้อยเพิ่นเท่าใดะของแม่เพิ่น8เนาะของเจ้า80ผูนี้50พี่น้องเลยก็โตข้างพนี่อันนึงเนาะพี่น้องเอ้ยเอออันนี้ไปขายเมื่อกี้นี่เนาะเออเออเออไนเดี๋ยวเอาขึ้นรถให้เฮาแน่เนาะสิซื้อพี่น้องเอ้ยซื้อซอย เออมาพี่น้องเลยอันนี้จะเอาไปให้ผู้ดีละสร้างมาผู้ดีมื้อนี้เอาให้เพิ่นเฮ็ดกินก่อนเนาะเออวางเลยวางเลยโอ้โหอันนี้เป็าจานเหนือยเหินเห่าเป็นเกาไสยเห่าต้มเห่าต้มไส้ เจ้าให้เฮาต้มปัดมือสิเมื่อสก่อนเพราะว่าบาจันยังบ่ทัน้เมื่อนี่เจ้าอยากต้มให้ให้เข้าชามเก็นเฮาต้มให้ค่ะโอ้แเฮือนเฮาบ่ได้ใกล้กับแม่คอนโอ้โดยโดยใกล้กันอยวบ่บ่ได้กันอือบ่ได้บ่ได้ใกล้กันเนาะอยู่ใกล้ๆกันเนาะเออบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวสิเอาไปให้น้องคอนเพิ่นอ่าน้องออนเพิ่นต้มให้กได้แล้วต้มแต่มอแล้วเฮาต้มให้ ขอของเราก็มีคือกันแม่นบ่ําห้าน้องออนแม่นีเาคอต้มไข่เจ้าโอเจ้าสิเมื่อต้มให้เออโอเคโอเค่เนาะไปสเดียวพามาเบิ่งเฮือนเจ้านี่เด้ออยากเห็นเฮือนเจ้าเด้เนาะต้มไข่นีต้มอยู่เฮือนเฮาก็ได้นี่ใหม่นี่เอออ่อยังต้มต้มไข่อือเอาเอาจังซั่นเบิ่งเิเบิ่ง เดี๋ยวสิ <c oughs> จายเ,เดี๋ยวชิจายเงินไว้เลยให้เพิ่นเมื่อเมื่อต้มก็ได้เด้อ <c oughs> เออเมื่อต้มเลยยังเอาอันมาให้ก็ได้เอ,อ,อเาเราใส่ไม่คั่นเอาก็ได้เออเออ,เอ,อไม่คั่นมาเนาะเดี๋ยวสิจายเงินก่อนฉบาบน,นี้ยอ,องเลยหนึ่งกันเด้อของเอื้อเพิ่นนีพอดีแสนห่าเนาะ ทางน,นั้นทางงั้นว่าผังพรานพ่นนึ่พี่น้องเลยเ,เดี๋ยวซีเอาให้สองแสนเด้อก็ได้เนาะบ่ต้องค์คนเด้อเอ๋พี่นองเลยสหมัดม<ะ>ือเนี่ยจืดอ<ะ>่าต้อเนาะดีขายน้องใหม่ได้ซสำนี่มือน,นีิเนาะยังไม่ได้ขายยักถุงเลยเนาะ มื่อวาณเนยไอสี่สิบพันใช่หรือไม่อวานเลยโดยอา้าวอันนี้ของเจ้าแปดสิบเนาะเออให้แสนหนึ่งเลยเด้อดบอทอนก็นได้พี่น้องเลย,ดยเดี๋ยวพามาเบิ่งเพื่อ,เอนเราเนยเดี๋ยวสิ <laughs> โอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเลยเนาะเออเพิ่นอยู่เพื่อนเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวว่าจนสิเวะเข้าไปอ่อทักถามมึงเพิ่นก่อนเพิ่นเป็นอยู่แบบใดเนาะเอาอุ้มอุ้มเอาอันอันนี้ป้าไปพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยว điều sẽเอา hai năm nước mà má, nè, như phiền, huyên, cái, cái này phiền là ngay, phiền mưa con, nè, ốp, thấy, à, à, năm ma con phiền là ngay, mượn huyên, san, mượn con, nó อันนี้บอ่อเฮือนเจ้านะ่ะเอ้อาลังต้มอยู่ทังนี้ก็ไดพี่น้องเลยว<ะ>้วาเจ้าโอ้บ้งบึง้งบิ้งหันพี่น้องเลยอันนี้บอ่อเพื่อนเจ้านะ่ะ<อ> โอเคพี่น้องเลยตัวนี้ทางบาจันกัตามทางเางางสาสีือว,ว่าเมซีเนาะเพิ่น,ะนมาหอดบ้านพี่น้อง,งนะเลยเนาะเพื่อนซานของเรากับโอ,นะอ้เนาะถือว่าสุด,สดพี่น้องเลยอันนี้พ่กมุงหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำนะเราเนาะเพื่อนครัวที่ว่าเราอยากได้มุงยุก,กัมเราพี่น้องเลยเนาะมันคือมัง่งคือเพ่ไปไปซี่เนาะบาทนี้พี่น้องเลปีนไปบ้าแล้วเนาะ กางค่ำกลางคืน,นออกมาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำมันกับท้องใส่ซ้่มพี่น้องเลยเนาะอ้ยมาต่อเอ้อันนี้มุงจูเพิ่นจูไพของเราอันนี้นราไม่บอิจันท์ชื้อน้ำเพิ่นแล้วพี่น้องเลยว่าสีายให้เพิ่นต้มไว้ให้เนาะหรือว่าให้เพิ่นต้มกินเลยก็ได้เพราะว่าบริจันทร์ยังไม่ทันได้กลับเมือ่อเนาะเอ่อมาเบิ่งก่อนเพื่อนซานของเราพี่น้องเลยอ้ยใช้ใส้ใช้เนาะเอออันนี้บอลูกๆเนาะโอ้ยสบายดีแหละ อ่าสวัสดีเนาะโอ้ยมันน้อยๆก็ฮู้ความแท้อ้อผู้ชายเนาะม่อน้อยนี่เนาะผู้ชาย2ผู้หญิง1อ๋อเอาอีละเออฝีงามแท้พุ่นีพี่น้องเอ้ยเนาะดููที่2บ่พี่น้องมื้อนี้อ้ายกกเนาะเฮาอยากอยากบอก้นี่ข้าแล้วยมดอข้าเบิดแล้ว อยากดูกปลาดูน้ำกินน้ำเดี๋ยวเด้อเขาหนนิบไม่ให้เล่าใน่พี่น้องไงเนาะมันบริญินเสียงเนาะเอออึ๊บเมื่โอเคเนาะไปหานอไม้แต่เศร้าผู้ไปแต่จักโมงไปแต่หามองไกลบ่ไปไกลบ่โดยฮอดสิบเอดโมงเมื่อเมื่อไปคายเอกบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินน้ำอยาก ได้เงินมาซื้อเข่าให้ลูกโดเนาะเพื่อบัตรขอดนี้ไพ่สิไปหาสบัดนี้คือบุมีไพ่ฮาเอ้ยในเฮาอกใจดูกรรมเจอลูกยังกินยังบุมีปัจจุกรรมนี่ลูกบัตสีกินมืกับยังบัดนี่เนาะพัวไปใช้ได้ใส่พัวเจ้าไปเห็ดโลเขาโลมันเขาไปเห็ดอัน ไปกลมันเนาะดยยามนีพี่น้องเลยนี่เฮาก็อุกใจเดือนนี้อุกใจอยู่กับพวกมีข้าวเกแค่ได้ข้าวชานเกลูกเฮานี่หนึ่งได้ข้าวเฮ็ดผัดผัดข้าวจียวบุ้งนิดเนาะพี่น้องเนาะโดยเฮาอุกใจอ่ะเนาะงคอยเป็นค่อยไปใส่สาวนาะบพวกข้าคิดหลายเด้อเออซื้อนี่ใส่แน่ลูกเจ้านี่ อ่ะทึงฮะทึงทั้งอะทึงโดูยย่ดงอึ ân, ่งอะอึ่งดยฉันตึงโอ้ยคือซื้อกันคือคือกันกับบรรดุของอโกรย์แท้เนาะบาทนี่พี่น้องเลยเนาะอโกรยอยู่บ้านกระตูกก็ซื้อไบบที่ไรอ่ะทึงฉันอึ่งอ่ะทึงอะึ่งฉันตึงโอ้ยแบบเดียวกันเลยซื้อคือกันแท้พี่น้องเลย เออเมลูกซีทั่วสวัสดีเนาะพี่นเน็กเขาไปไปพักแล้วทองไปพักทองห้องมองบอกเจ้ไเโโดเดเาไปชงไอโกเดาเฮาบ่มีเงินนี่ก็เขาอยู่ให้แล้วบ่ไ,ได้คูดเลยไก่ก็ซุกเบ็ดแล้วว่าเขาเจ้าซุกลดหมดแล้วอ้ออากนะิน้อาเนาะมันหนูมันหนูไปกินไปแล้วบ่จัก เาพู้จักเลยไปแต่ไปแต่หามงเชาวฮอดแปดนงเมงืม่อแต่สามมองฮอดหาม,งหมาองใช่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเด้อเนาะที่อาจัรน์นำตามเพิ่นมาเนาะเพื่อนใกล้ๆกกันก็นเพื่อนของน้องอ่อน<ด>อแม่ลูกสามนี่แหละพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็ลูกสามคือกันแม่คอน่องคือกันเนาะโดยะจะผูดใดซี่ออกก้อนบาบานี้ มันได้หาได้ัชนตึงนี่มันได้วันทองหาได้นางอมนี่มันได้วันตองหาได้ทางมันได้นางค้อนอไล่กันเนาะเจ้าออกก้อนเพราะนั่นหอมหลังโดยนี่ก็เฮาเถือพามันก็เถือพาคือกันเจ้าเสิออกก้อนอีกแลวกัลูกแรกก็สิออกอีกหน่เนาะโเม่ลูกซี่คือกันบาดนี้พี่เราเลย ในกระเฮือนนี่บังนี่อยู่ข้างในสักซีนีใช่เบือบเอ้องในโคเบื้องในเนาะไปอีกแล้วเข่าในไปเข่าในเฮือน,อออนบังครับเข่าในเฮือนไปเบิง้งเบื้งเบื้งโอ้ยพี่น้องเลยเนาะอัน,นท่องใส่ทั้งนี่เออเหยียบนี่มันลุลงนี่เฮ็ดนี้เท่ยนี่พี่น้องเลยโอ้ยเฮาหมูวานนี่เฮาล่มอยู่พนล่มเฮานี่เฮาล่มอยู่ใส่เฮาช นกอยู่นี่ไม่หมดแล้วนี่เฮาโอ้ยอย่าผมต้องออกผมต้องเอาฉลุนี่บอกออกกันย่าเฮาย่านเจ้าย่านเจ้ามันชโลมลงหันเฮาฉลุนี่บังเปืนหมดไม้นี่เออมันหลอกเอเจ้าลมลงไปนี่โดย้ายแต่ลายเด้กพี่น้องเลยเนาะท้องใส่ซ้ำดยเอาออกมากกันย่าเฮาเจ็บเจ้าเอาหายแม่คอนไปยืมยามมันยั่งเจ้าเฮาเจ็บแม่คอนเออเฮาฉลุเฮือน บิ่งพี่น้องเลยทั้งนี้ทั้งในเฮือนเราเนาะนี่นี่เปียกเม็ดนี่เมื่อวานนี่ฝนตกได้นอนเลยน้องไม่คือกันเลยกับเพื่อนน้องคอนเพื่อนกระไดพี่น้องเลยเนาะนีเบิ่งศักดิ์สิทธิหมดหมดเนาะมันดอกมันอันไหนเม็ดแล้วเฮือนเราเนี่ยพี่น้องเห็นบิใบไงกี่คือบูมี่อย่างเลยหมอนมุ้งกาค่ำการคืนนอนใช่ทำนี่มีแต่เท่านั้นโดย พี่น้องไงมุ่งกันเดียวแล้วก็ผ้าหมผ้าแพรกับมุมนี่เนาะเป็นเอิรเติร์อยูพี่น้องไงเพื่อนเล่าอันนี้บอกเข่าเพื่อนเราให้ยังพอได้ซัมนี่เนาะโดยกำลังอยากมัดตาตาตาพี่น้องไ้ดูเพื่อนกับหูไ้พี่น้องไงเนาะนั่งทัมามเตเมย์ยู่สองสามคนเอแบบเดียวกันเลยกับพุ่มเมย์น้องอ่อนเพื่อนเนาะเออโดยเฮ็ดยังไดละบานีพี่น้องไยเนาะ เออท้องลูกก็สิคอดเฮือนก็สิพังบาดนี้ข้าวสิกินก็บ่มีโอ้ยเบิ่งเด้อขอย่างเบิ่งอีกแน่พี่น้องเอ้ยยันแต่โลมปองแล้วนี่เออมันหมดหมัค่าแล้วไหมบอก้าย่างไปแล้วอันนี้หาเจ้าย่างออกมาเด้อยังินบ่สาสีโดยเออเจ้าบ่้องออกมาบงัวพัว้ยมันโดมไปเบิดเลยพัวเฮ็ดล่ะมันเฮ็ดเฮือนแล้วบ่ฮู้ติาด เฮ็ดจิปะบ่ฮู้ก็เฮ็ดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะตายๆๆตายปู่ก็บ่มีนี่ศักดิ์ศรีแม่คอนเฮาคอคอน้ําเพิ่นโดยดน้ําไม้แห้งมาพัวเฮาดเลยเอออ้าวเนาะมาเดี๋ยววาสิเอาถุงอย่างนั้นให้สักก่อนพี่น้องเอ้ยพอได้อ่าลูกเต้ากินก่อนเด้อ บ no ัวแหน่ข้าวชลุนี่เจ็บเอลี <im> ่เจ็บแท้พี่น้องเอ้ยค่อยเด้อเนาะอันจะพาออกมาย่างบริมบ่ลอยเด้อเนาะตกเลยพี่น้องเอยเนาะอยากโดยอยากตื่นแต่เช้าอยากตื่นแต่ค่เจอตามืดบ่เห็นล้มอะพี่น้องค่อยๆขึ้นค่อยลงเด้อเฮือนานเด้อลูกอันกําลังท้องใหญ่แล้วพี่น้องเอ้าอันนี ของกินเนาะขอบใจนะขอบใจขอบใจขอบใจนะขอบใจเยอะขอบใจเยอะขอบใจเด้อ,อดพี่ด้องไงโอ้ยเนาะเป็นแต่แตตท้งแท้ขอบใจเด้ออันนี้เป็นของทางแม่นั่นเนาะชื่อเพิ่น,นเจ้าของเข่าของเพิ่นเนาะนแม่นั่นาจากทางไทยนะ<น>พี่น้องไยแม่นั่นสิริเนาะเพิ่นฝากให้ทงยังซีบให้เจ๊กใจวจันมาแวงให้เจ้าทงนึ่งมือนีิเนาะ มีหลายอย่างลายเนวอยู่ในหันมีนุ่มขนมนุ่มเนยแล้วก็ปลาป๋องพากันกินเข่าเด้อยับนี้เด้อได้วจังเฮ็ดก็ได้หรอกน้องไม้นั่นเนาะสู้ๆพี่น้องไงเนาะคอยขึ้นคอยลงเฮือนกันไ่ต้องเฮ็ดงานนักแม่ปะกรเตนาะเดาไปเปล่าไหมเหตุการณ์โมมีกินแล้วว่าพี่น้องเไงเข่ากระซิบเลยเข่ากำลังมดเข่าอยู่ไฮเราไม่ได้ อยากไปเจอไปบอกนี่เขาก็บโบมีเขาเขาชาเขานี่ช้ตะโกโตนี่โอ้ทิพเข่ารมีโดย้าทิพเข่าชากรบบมีโดยอือจะได้อันห่อไว้ไปทิเลยใช่พี่น้องกิพเข่าสีชสกินกับโบมีบาทนี้ย้ด กินแล้วบ่พวกละกินแล้วบ่เขายังเอออันี่เด้อเอาปลาปองนี่เด้อเออเอาปลาปองนี่ใส่แกะใส่ถ้วยแล้วพักกันกินเด้อเออเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวว่าสิเขามาหาใหม่เด้อเดี๋ยวมื้อนี้ลาก่อนซะเนาะโดยสบายดีป้าลุงเพิ่นเน่บึกเฮาสบายดีไปบ้าเออโดยโดยโดเนาะอ่าเฮ้ยแล้วไงป้าตัวเนาะอันนี้เป็นครอบครัวของ น้องสีพี่น้องเลยเนาะ,อะขออนุญาตเอิ้นพื้อนน้องด้กันอายุประมาณ30ะะิเราอะเนาะลูก3 4ซีในท่องพี่น้องเลยกำลังอะไรเจบเดือน,นเนาะเพื่อนกับสีฮักบานนี้พี่น้องเลยเพื่อนกับสีเพลมป้องเราอะ,ะเจ็บท่องอยู่ตอนนี้เนาะแต่ว่าผมมีเงินไปซองเบิรงจักลูกข้างในเนี่ยสิเป็นยังไงเจ็บเราอะยางหลมันมันกิ้วท่องเราเนาะ อ่ามงรับมงนอนเราพี่น้องเลยเนาะเอ้าโอเคเนาะถ่ายทำให้พี่น้องเบิึงสำนีคอนพี่น้องเลยเนาะความเป็นอยู่หรือว่าลำบากของเราอ่าเป็นห่วงลูกย่านลูกบ่มีข้าวกินข่าวหาตอนที่ยังบ่ทันได้คลอดว่าสันพี่น้องเลยเนาะอ่ะจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องพิจารณาได้เบิ่งแยงแล้วนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะทางวาจันก็บซอยแต่ าปากแต่เบ้านี่แหละพี่น้งงนองเลยเนาะเมื่อนี้ซอยซื้ออ,อีเห็นน้ำพึนเนาะผังพอนแล้วก็ซื้อนมไม้ซอยเนาะเบิดไป3แสนกลีบเมื่อกี้นี่ประมันห้าร้อยกว่าบาทพี่น้องเลยเนาะจางไต่ก็ขอขอบใจขอบคุณขอบคุณที่เขาหักเขาส้มกลีบบาจันจนจบเด้อเนาะกลีบนี้ฝากขอบคุณนี่พิจารณาแน่พี่น้งงนองเลยเนาะมีอย่างซอยเพิ่นได้ยินดีเด้อพี่น้องทางบาจัน สบายดีมื่อนี้เย่อสู่สุขคนอยู่ดีมีแห้งไปไปเนองสบายดี